โอเคครับผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cake I กันอีกเช่นเคย นี่ทุกคนผมได้หมัดใหม่มาละ เป็นหมัดสิงโตนะครับผมเวลาต่อยก็จะมีพลุนะ แล้วก็ดูตรงมือจะเป็นรูปกรงเล็บสิงโตนะ ประมาณนี้นะครับผม หมัดสิงโต อีกอันนึงจะเป็น ice wall นะครับ นี่นะครับจะเป็น ice wall สิงโตทองนะครับผมนี่เอ้ยสิงโตอะไรล่ะเสือนะครับผมโอ้โหพูดสิงโตมาตั้งนานเสือนะครับผมนี่จะประมาณนี้เลยเสือทองเสือทอง แล้วก็เป็นแบบลายไฟแดงนะครับโคตรเท่เลยนะครับ ice wall ทองเหลืองอร่ามเลย ตั้งทีนี้เหลืองเตอะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับของใหม่นะโอเค ทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับผมขออย่างหนึ่งนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคลิปนี้ คนจะได้มาดูเยอะๆนะครับผมเป็นการสนับสนุนผมทางอ้อมนะครับ เพียงแค่คนละ1ไลค์นะครับจะสามารถทำให้คลิปนี้คนมาดูเยอะๆเลยนะครับผมคนมาดูเยอะมากนะครับ ก็ฝาก FC ที่น่ารักทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ก็สปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับผมร้าน Power Pay ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเติมถูกเติมไวแล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนนะครับ เติมถูกก็เติมเองนะครับ ที่สำคัญเติมง่ายด้วยนะครับผมใช้แค่ UID ส่งให้เขานะครับ ก็เติมได้ทันทีนะครับผม เฮ้ย นี่มันพี่เคนหรือเปล่า <laughs> ปักสวนปักสวน เฮ้ย มีธงแคนด้วย เอาเรื่องว่ะพี่เคนน่าจะเอา ID แข่งมาเล่นนะ ดูทรงละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อะไรครับเนี่ยเจอพี่เคนเฉยเลย แล้วประเด็นคือผมสุ่มทีมมา <laughs> แต่งตัวเป็นไก่ด้วย มาดูกันนะครับว่าผมจะรอดไหมเกมนี้ โอ้โห นี่แบบว่าจะมาเล่นแบบขำๆนะ สุ่มทีมแบบมาทำคลิปสุ่มทีมเนี่ย โอ้โห เจอพี่เคนนะทุกคน เพื่อนพาลงไหนเนี่ย สะพานคู่เหรอ ลงแถวนี้แล้วกัน ไม่ค่อยอยากไปเมืองฝั่งนั้นเท่าไหร่นะครับ เขาน่าจะลงยิมนะครับ คิดว่าน่าจะตีหนึ่ง ไปแล้วเขาไปแล้ว เกมนี้เราจะได้ที่ไหนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ <coughs> เฮ้ย เพื่อนยิงดาวไปละ เอาเรื่อง ผมไม่รู้ว่าเข้ามากันกี่คนนะ เขาอาจจะมาทั้งตีก็ได้นะ อาจจะมาแบบทั้งตีนักแข่งอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อนๆเขาก็เงียบกันจังเลย เรียบร้อยดาว โดนปืนอะไรอะ AN เหรอ ไม่รู้ผมไหวหรือเปล่านะ แต่ว่า ลองไปดูสักตั้งดีกว่า เพื่อนโดนยิงตรงไหน โอ้ฝั่งนู้นเลยเหรอ ไอ้จัด แล้วไม่บอกผมด้วยนะว่ามีกี่ตัว ตาแรกของวันผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อนเขาดูเราอะ ตรงนั้นหรือเปล่าทุกคนมีไอวอลด้วย โอเคเจอละ
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว ชาร์จเลย เฮ้ยผมเปิดโหมดเงาไว้ด้วยเหรอ เพิ่งเห็น
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยเกือบตายทุกคน โดนลูกซองยาวเวลอะไรไม่รู้ เฮ้ยผมไม่มียาด้วยนี่ เพิ่งเห็นสวยละ นึกว่าคนเดียวนะวิ่งไปมี3คนเฉยเลย
ช่วยด้วย
สวยเลยฮะ เปิดเขาซะด้วย โอ้โหโดนเส้นระเบิดใส่ โดนลุมครับทุกคน อุ้ย แหลกมาก เรียบร้อยเพื่อนดาวเอ้ยศัตรูดาว ดาวสองหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนอย่างแบกเลยอะคนเนี้ย <laughs> ตาแรกของวันของผมอุ้ย หันไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโคตรแบก และเกมโคตรตึงวงแค่นี้เหลือ40คนเลยนะครับ มีคนเพิ่งลงตรงนั้นนะ เราลงตรงไหนได้อีกเนี่ยดูดิหันไปตรงไหนก็มีแต่ร่มชูชีพ เขาชุบกันเก่งจริงนะเฮ้ยพี่เคนนี่ว่าทุกคน พี่เคนยิงเพื่อนเรา โอ้โหตรงนั้น3คนเลยฮะ เอาจริงไม่กลัวหรอกถ้าของฟู หน่วงไว้เฮ้ย ทำไมต้องมาเจอแบบ ไม่ได้เล่นเกมประมาณ3วันนะครับ แล้วมาเล่นเกมแรกเจอนักแข่งนะทุกคน โคตรซวย ถ้าคุณทุกคนไม่เชื่อนี้เนี่ยผม โอ๊ยโอ๊ยนั่นไงโดนละ โหแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ เขาคิดว่าผมเป็นไก่แน่เลย โอ้โห สเปซ สเปซ <laughs> ยิงเท่าไหร่วะเนี่ย สเปซโคตรกากเลย ยิง 152
ช่วยด้วย
เฮ้ยเพื่อนมีตังชุบนี่ว่า มาครับทุกคนเกิดอีกแล้วฮะ และเกมมันโคตรตึง วงแค่นี้เหลือ30คน โอ้โห ผมนี่ยอมเลย เอาจริงๆนะผมจะไม่ตายบ่อยนะ ถ้าผมลงไปแล้วผมแบบมีเวลาฟาร์มมีปืนมีของอ่ะ อันนี้คือแบบ ลงไปแต่ละทีคือได้ปืนอะไรก็ไม่รู้ได้แค่กระบอกเดียว ก็ตุยเลย เนี่ยลงกับเพื่อนหวังว่าคงจะแบบมีของดีๆให้เรานะ เนี่ยโดนดักวงแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โหมันจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนยิงดาวอ่ะสวยเพื่อนสวย กระเป๋าเต็ม ไปครับ มีแค่ปืนชาร์จครับรอบนี้ เฮ้ยแป๊บเดียวเหลือ13คน
พบศัตรูแล้ว
เอาละครับ มาร์กจุดไว้แล้ว ผมมีกองไฟอยู่นะ ถึงจะไม่มียา เฮ้ยทำไมมีรอยเท้าตรงเพื่อนวะ โอเค แตก2ฮะ เอ้ย ได้2คิวดิ ไม่ใช่แตก2เอ้า แป๊บเดียว อย่าบอกนะผมแชมป์นี่ ไม่เอานะ โอ้โห กับตุย อย่าบอกนะเหลือตี้พี่เคน เฮ้ย แบบนี้ก็สวยสิ โอ้โห ใครดาววะ เอาวะ เกมนี้ 4-4 ฮะ ได้ 4-3 แล้วมั้งนี่ เอา ตัวนู้นมีตัวอีก
Thanks.
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยนะทุกคน อย่าเพิ่งมาหน่วงตอนนี้ได้ไหม สวยครับผม EP1 ฮะ อ้อมเลย
พบศัตรูแล้ว
ผมนี่อ้อมเลยฮะ โอ้โห ติดกระทะ เฮ้ย ทีมมันเอาว่ะทุกคน เอาดิหมดตี้ โดนไก่ยิงหัว <laughs> 2-2อะทุกคน โอ้โห มือถือผมมันไม่พิ้วเลยอะ สองชาร์จ เออ สวยเพื่อนสวย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมีหลายคนจังวะ อ๋อ นี่เพื่อนนี่ว่ะ ตกใจหมด เอ้ย ที่หนึ่งว่ะ ที่หนึ่งว่ะ <laughs> นี่ไก่ปักธง <laughs> โอ้โหทุลักทุเลมากเลยนะต้นเกม แต่ก็ธรรมดาครับ ถ้าแตกต้นเกมแล้วกลางเกมเล่นยากนะครับ ต้องอยู่ให้ได้จนถึงท้ายเกมถึงจะมีของเล่นนะ ก็อารมณ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แตกต้นเกม มันก็จะสวยๆ เฮ้ย ได้4คิว โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เหมือนจะไม่เจอพี่เคนนะ ไม่รู้ไปแตกที่ไหน <laughs> น่าจะตี้ EP 1 หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับผม แต่คือบอกได้คำเดียวว่าท้ายเกมมือถือน่วงจัดนะครับ แบบเวลาเราหันซ้ายหันขวา คือนิ้วเราไปแล้วนะ แต่ว่าภาพในจอมันยังไม่หัน ทุกคนเคยเป็นปะมันจะลงประมาณนั้นเลยนะครับ เวลามือถือผมร้อนนี่ นี่เลยทุกคนประวัติการเล่น 1 นาทีที่แล้วที่เหลือคือแบบ4วันก่อนเลยนะ คือไม่ได้เล่นมา4วันน่ะ แล้วคือมาเล่นเกมแรกของวันคือนิ้วแข็งมากนะครับ มันก็เลยแบบดูจะเอ๋ยๆหน่อยนะก่อนหน้านี้สกอร์ก็ดีอยู่แบบค่า10คิวค่า9ค่า8ค่า5ได้ที่2ที่1ก็มีนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมอาจจะดูเอ๋ยๆหน่อยเกมนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคลิปนี้ให้คนดูหลายๆคนเห็นคลิปเรานะครับทุกคนก็เป็นการสนับสนุนทางอ้อมก็แค่กดไลค์เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ